เอาแล้ว แวะแวะ วับ โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาและท่านผู้ชมผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ วันนี้พบกับตกปลากับจารย์หมายครับ วันนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปตกปลากันที่บ่อทรายลุงบนครับ อยู่ที่หนองน้ำใหญ่ราชโด ผักไห่อยุธยาครับ วันนี้ก็ ลุยเอามอเตอร์ไซค์ลุยมาครับ เนื่องจากทางข้างนอกนะฮะถ้าฝนตกก็จะเละครับ ไม่แน่ใจก็เลยไม่เอารถใหญ่มานะครับ กลัวว่าจะติดนะครับ ก็ มาวันนี้ก็สายแล้วนะครับ แต่ก็ ยังไม่มีเพื่อนนักตกปลามาเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก ก็คงจะกลัวฝนกันนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาประกอบเบ็ดนะฮะทำเหยื่อกันก่อนนะครับ วันนี้เอามาด้วยกันห้าชุดห้าคันนะครับ เป็นคัน คันแพนทัวร์นาเมนต์นะฮะ นะครับ แล้วก็รอก ชิมาโน่ ซี ที สี่ร้อยครับ มีเพื่อนๆถามกันว่าผมใช้คัน weight เท่าไหร่นะฮะต้องบอกว่าไม่รู้เลยครับ ไม่เคย ไม่เคยคำนึงถึงเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าซื้อคันมือสองมาครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาว่าสิบฟุตนะครับ ก็ใช้อยู่ก็จะเป็นพวกแพนทัวร์นาเมนต์ ซี อี โอ นะฮะแพนทัวร์นาเมนต์ G Series อะไรประมาณนั้นครับ นะไม่อะไรมากมาย จะมีก็มีบางทีก็เอานางเงือกนะฮะ ก่อน สองพันสิบ มาใช้บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้จะตกทุนไว้สักคันหนึ่งครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ นะอย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนครับ นะครับ เดี๋ยวเรากางเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปั้นเหยื่อ สำหรับเหยื่อในวันนี้นะครับ ก็สูตรเดียวสูตรเดิมของผมนะครับ มีทำคลิปไว้ฮะ เพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ ก็น่าจะมีผลงานเป็นที่ ยอมรับกันพอสมควรครับ เดี๋ยวเรามาพรมน้ำกันก่อน วันนี้เอารถเล็กมาก็ <laughs> มอเตอร์ไซค์ฮะก็คงจะ อุปกรณ์ไม่พร้อมครับ ไม่มีถังน้ำไม่มีอย่างอื่นนะฮะลมก็ไม่มีครับ ใจมันสู้ใจมันรักฮะ ที่ขาดไม่ได้ก็มัจฉารันจวนครับ จะฉีดลงไปในเหยื่อสักนิดนะฮะให้มีกลิ่นหอมๆนะครับมีขายนะครับมีขายอยู่ใน ช่องของ TikTok นะครับ ช่องของ นะฮะ Lazada ใน Shopee นะครับ นะ ของจารย์หมาย Fishing Shop นะครับ ผมขายเองครับ ไปสั่งซื้อกันได้ฮะ เดี๋ยวเหยื่อแรกนะฮะ เดี๋ยวเรามาปั้นเหยื่อของปลาจีนก่อน นะทุ่นลอยนะครับ เผื่อฟลุกฟลุก เหน็บไปเลยครับ ไม่แน่ใจ ว่าจะละลายเร็วไหมฮะ มาสายก็รีบครับ <laughs> หล่นลานไปหมดฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปตีเหยื่อลอยกันก่อน แดดดีครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีแดดถึงกี่โมงวันนี้ กรมอุตุบอกว่าฝนจะตกนะ ตั้งแต่วันที่สิบสี่ วันอาทิตย์นี้ครับ เอาไงดี เอาไปนู้นกันแล้วกัน ไปแล้วครับ สำหรับตกหน้าดินวันนี้นะครับก็ ใช้เป็น ตะกร้อพวงแล้วก็เบ็ดตัวเดียวครับ เนื่องจาก นะเราจะเหวี่ยงข้างๆตะลิ่งครับ นะถ้าเหวี่ยงกลางๆนะฮะมันปลาก็ไม่กินครับมันลึกจัดนะครับก็เลยจะใช้เป็น ตะขอขอเดียวครับเบอร์แปดครับ นะฮะ วันนี้อาจจะมีการสูญเสียบ้างนะครับ เพราะว่าข้างๆตลิ่งข้างฝั่งก็จะมีตอฮะ นะผมก็ชอบปล่อยยาวซะด้วย <laughs> นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองมาดูฮะ เดี๋ยวฉีดเขาสักหน่อยครับมัจฉารันจวนครับ อย่าลืมนะครับไปอุดหนุนกันได้ใน TikTok นะฮะ Lazada แล้วก็ Shopee ครับ นะร้านก็ จารย์หมาย Fishing Shop ครับผม นะฮะก็มีติดไว้ก็ไม่ นะครับไม่น่าจะผิดหวัง มีเสียงตอบรับที่ดีมากครับ ขอบคุณนะครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ สำหรับหมายนี้ก็เป็นหมายธรรมชาตินะฮะต้องบอกว่า เป็นปลาธรรมชาติหมายธรรมชาติ ไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับเป็นบ่อทรายเก่านะครับ น้ำท่วมเมื่อหลายสิบปีนะครับ น้ำท่วมมาโดยตลอด เขามีปลาเก่าๆนะฮะที่ค้างอยู่ครับ มากมายฮะปลาเยอะครับ แต่เขาก็ไม่ค่อยกินเบ็ด แล้วแต่จะดวงของใครฮะต้องบอกกัน <laughs> เรื่องในน้ำครับ ลูกแรกก็ปั้นลูกใหญ่ๆหน่อยครับ เป็นการอ่อยครับเป็นในตัวด้วย มีเพื่อนๆถามมาว่าผมมาอ่อยไว้ไหมมาเคยมาอ่อยไหมเห็นลากปิดปิดปิด ต้องบอกไม่เคยครับเขาก็ลำบากเวลาก็ไม่มี นะก็มาถึงหน้างานก็ตกกันเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะตามท้ายเข้ามาฮะ ตามหลังเข้ามานะครับ บางทีมาถึงหมายก็ตลาดวายเสียแล้วนะครับ ปลาไม่กินแล้วก็ เก็บ เก็บที่เหลือๆนะเก็บตก ก็พอได้ครับ พอได้ไปทำกับข้าวฮะไม่เคยเอาไปขายฮะ ได้มาก็ไปแบ่งกัน แจกกันไปครับ ความสุขก็คือแค่ขอแค่ได้ออกมาฮะออกมาเที่ยวออกมาพักผ่อน ไม่แน่ใจว่าได้พักผ่อนไหม <laughs> นะครับ บางทีก็เหมือนว่ามา อะไรฮะ มาทำร้ายตัวเอง <laughs> ถ้าปลาวันไหนปลากินดีฮะ ก็ไม่ได้หยุดเหมือนกัน แต่วันไหนถ้าปลาไม่ค่อยกินก็ แบตโทรศัพท์หมดไวครับ ดูนู่นดูนี่ วันนี้ลงหน้าดินไว้สี่คันนะฮะ แล้วก็มีทุ่นลอยคันหนึ่ง เผื่อฟุกๆได้ปลาจีนบ้างก็ ก็ดีครับ เดี๋ยวไปตีเหยื่อกันก่อนฮะเหยื่อหน้าดิน นะครับสภาพหมายก็เดี๋ยวเราจะตีไปตรงหน้ากอไม้แถวๆนู้นครับ ก็จะใช้สายสามสิบปอนด์โหลดนะฮะ นะตัด ศูนย์จุดสามเจ็ด มิลลิเมตรครับ ตะขอขอเดียวครับวันนี้ ลองดูกันจะตีเข้ากอไม้เลยหรือเปล่ายังไม่รู้ฮะ ไปแล้วครับ โอ้โห สงสัยจะเข้ากอไม้ไปแล้ว <laughs> สนุกแน่วันนี้ครับ ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับเมื่อ เก้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานเป็นอย่างไรครับ เอาแล้ว แวะแวะ วับ กลัวจะเข้าตอครับ ข้างหน้ามีตอ แต่เดี๋ยวที่แน่ๆต้องไปเอาสวิงก่อนครับ สวิงช้อนอยู่นู่น จุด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  เข้าต่อไปแล้วไง เออ เข้าต่อไปแล้ว อะไรแค่วิ่งแบบสวิงเอง อยู่ไหมไม่อยู่ด้วย เซ็งเลย ตัวแรก โอ้โห ออกนอกออกนอก อืม เสียดายครับตัวแรก วัววิ่งไปเอาสวิงเข้าข้างในนะ เลยอดได้ ตัวนี้ออกข้างนอกครับ พออุ่นใจหน่อย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ติดตามทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ยังเข้าตะลิ่งอีกครับมาตะลิ่งวะ น่าจะเป็นยี่สก เห็นตัวแล้วตัวรุ่นๆ ใส่กำลังวิ่งครับตัวนี้ เอาละครับ ไซส์ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสองโลฮะ ครับก็เย็นแล้วนะครับห้าโมงเย็นแล้ว คงจะต้องเก็บกลับครับ วันนี้ก็นะมีกินอยู่สองทีด้วยกันนะครับ นะทีแรกก็ มัววิ่งไปเอาสวิงแล้วก็ พาเข้าไม้ไปฮะ มันได้อยู่ตัวนึงครับตัวประมาณสองโลฮะ นะครับอวบอวบอ้วนๆดีเหมือนกันฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณทุก กำลังใจครับผมนะ ใครที่ชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขนะครับมีสุขภาพแข็งแรงครับไม่เจ็บไม่จนครับ คงจะต้องลากันไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ